เมื่อ status ยังระบุนะคะว่าโสดก็เลยทำให้ต่อมความสวยที่มีอยู่ในตัวของนางร้ายร่างเล็กอย่างกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เนี่ยแผ่กระจายออกมาทุกอนูรูขุมขนเลยทีเดียวนะคะ ก็ทำให้ไปสนุดให้หนุ่มๆเนี่ยทยอยกันเช่าแผงแบบไม่เกี่ยงราคาตั้งร้านขายขนมจีบเธอกันยกใหญ่ค่ะ และก็ดูเหมือนว่าบี้ทัศภาคชีนะคะจะมาวินเพียงคนเดียวแต่ที่ไหนได้ค่ะ ตอนนี้นะคะ กลับมีหนุ่มปริศนาส่งช่อผักไฮโซให้กุ๊บกิ๊บนะคะ แล้วเธอเนี่ยก็ได้ถ่ายรูปพร้อมกับโพสต์ลงป่าวประกาศใน Instagram ระบุข้อความว่า
โอ้ยผมเนี่ยเฟนแต่เช้าใครส่งมานี่ตลาดคุกกิ้งนะ อ่านตามนะคะ <laughs> ช่อผักนี้เกรจุงส่งมาจากไหน อีแม่กรี๊ดหนักมากงานเก๋เก๋คินคินระกราวครีน GGLF นะคะ ในการ์ดเล็กๆยังเขียนนะคะเป็นลายมือว่า take care คำลงท้ายว่า hashtag นะคะ GGLF สิ่งที่น่าจับตามองนะคะจะเป็นรหัสปริศนา hashtag GGLF นี่หมายถึงอะไรหรือหมายถึงใครกันแน่นะคะแววสี่ตัวอักษรแบบนี้ชื่อของกุ๊บกิ๊บนะคะของเจ้าตัวกับช่อปริศนาแต่มีหลายคนนะคะคาดว่าหนุ่มปริศนานี้เนี่ยน่าจะเป็นอเล็กธีรเดชแต่จะใช่หรือไม่ใช่นั้นต้องรอคำตอบค่ะจากผู้หญิงสวยเสน่ห์อีกทีค่ะ ก็เห็นเขาลงรูปแล้วล่ะคุณกุ๊บกิ๊บก็ลงรูปอีกนะคะว่าสงสารคุณอเล็กมาก
ทำไมอ่ะอ๋อที่โดนโยงอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรประมาณนั้นเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงและช่อนี้มาจากใครก็ติดตามให้ดีแล้วกัน
ใช่ส่วนเรื่องของคุณซาร่านะคะ ก็ดีใจไปกับเธอด้วยนะ พอเห็นคนไทยไปแบบว่า ถึงแม้จะมีเชื้อลูกครึ่งก็ตามนะ แต่ว่าพอได้ไปทำงานได้ไปมีชื่อเสียงได้มีผลงานที่นั่นเราก็รู้สึกปลื้มใจไปกับเธอ
ค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ